Speed เป็นไงนะครับ นี่ เห็นไหม ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ ประมาณ84เครื่องนะครับ speed ก็ประมาณนี้เราก็ต่อใช้ได้6ชั่วโมงนะครับแบตสามารถชาร์จ Type C ได้นะครับตัวนี้จะเป็นชาร์จใช้ได้6ชั่วโมงนะครับถ้า6ชั่วโมงคุณไม่สามารถชาร์จได้คุณก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ที่ใช้มาเป็น18650นะครับตัวนี้ เรามาดู product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นเราเตอร์ Wi-Fi พกพานะครับเป็นเราเตอร์พกพา Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi 6 นะครับ speed แรงมากได้ เป็น Wi-Fi 6 ของ Hoco นะครับลักษณะของตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเราเตอร์พกพา มันแตกต่างยังไงนะครับอยู่ที่ 2.4 นะครับรับคลื่นก็โดยใช้ซิมนะครับซิมเดี๋ยวผมใส่ซิม AIS มันแตกต่างกันยังไงนะครับเป็น Wi-Fi พกพาขนาดเล็กนะครับเปิดมาดู ข้างในเป็นยังไงนะครับข้างในก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือการใช้งาน สายชาร์จแถมนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์นะครับตัวเราเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับมันแตกต่างกับเราเตอร์ทั่วไปตรงไหนคือมันสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ใช้แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ เนี่ยปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จและสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงนะครับสามารถใช้ผ่าน3.7 โวลต์18650นะครับ18650เนี่ยหาซื้อได้ตามท้องตลาดได้ทั่วไปและแถมชาร์จได้ด้วยนะครับการใช้งานก็เปิดมานะครับใช้งานก็เปิดมา อย่างนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะมีแบตเตอรี่เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ถ้าผ่านแบตหมดก็สามารถเปลี่ยนได้และสามารถชาร์จได้ด้วยนะครับเพราะ18650เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมชาร์จได้นะครับ เปิดมาปุ๊บคุณก็ใส่ซิมนะครับตรงนี้ใส่ซิม เปิดมาตรงนี้ใส่ซิมนะครับ ใส่ซิมแล้วก็เอาซิมใส่อย่างนี้นะครับเห็นไหม ผมใช้ซิมของ AIS นะครับปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาปุ๊บนี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมแล้วคุณก็ใส่ขั้ว นะครับปุ๊บ นี่มาปุ๊บ เปิดมานะครับ แล้วก็ ใส่ อย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ใส่อย่างนี้มาปุ๊บ แล้วก็เปิด Wi-Fi กดค้างนะครับ ครั้งนี้นึงให้ Wi-Fi ออกนะครับเห็นไหม Wi-Fi โดยใช้ตรงนี้นะครับว่าจะใช้แอดมินอะไร เลขรหัสอะไรนะครับมันจะบอกตรงนี้นะครับแอดมินรหัส Wi-Fi แอดมินใส่รหัสไป 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วเราก็จะมา test speed กัน นะครับHoco ตัวนี้นะครับ Hoco test speed กันนี่ เราได้แล้วนะครับ ข้อดีของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือมันมีขนาดเล็กแล้วคุณสามารถเปลี่ยนผ่านได้นะครับ แบตเตอรี่และแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้อีกนะครับกรณีที่คุณไปอยู่ในเขาในป่าเนี่ยคุณสามารถใช้แบตเตอรี่ตัวเนี้ย มีแบตเตอรี่สำรองใช้ได้เลยเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่แบบพลังงานคุณไม่มี power bank ไม่มีแบตชาร์จแล้วนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยภายในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแล้วใส่มาปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็คือใส่ตรงนี้ไป นะครับตรงนี้ไปปุ๊บ มาอย่างนี้ปุ๊บ นี่ใส่มาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่มาอย่างนี้ ครับใส่มาปุ๊บ นะครับ อย่างนี้ใส่ เปิด กดด้านข้างนะครับเปิดกดค้างไว้ เปิดมาด้านข้างปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานว่าเป็นยังไงก็คือตัวนี้มันจะมีรหัสของมันอยู่ 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ครับ ผมปิดไว้แล้วก็แอดมิน password แอดมินนะครับ เราก็มาใส่ ผมก็ต่อเน็ตตรงนี้นะครับ ต่อเน็ตปุ๊บผมก็ได้เน็ตแล้วนะครับแล้วเราก็มา test speed ของตัวเน็ตนะครับว่าเป็นยังไง มันก็จะพริบกระพริบอย่างนี้นะครับกดปุ๊บ มาดูกันเลย speed เป็นไงนะครับ นี่ เห็นไหม ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ ประมาณ84เครื่องนะครับ speed ก็จะประมาณนี้เราก็ต่อใช้ได้6ชั่วโมงนะครับแบต2ก้อนเนี่ยอยู่ได้6ชั่วโมง เปลี่ยนแบตได้ตลอดนะครับแบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนแบตได้ตลอดหาซื้อได้ง่าย สามารถติดต่อซื้อแบตผ่านข้างล่างลิงก์ได้นะครับอัลต้าไฟใช้ได้หมดนะครับ 18650นะครับ 3.7 โวลต์เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพที่อื่นกันเลยครับ สามารถชาร์จ Type C ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชาร์จลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ชาร์จไปได้ ถ้าคุณไม่มีที่ชาร์จคุณก็เปลี่ยนแบตได้นะครับ เตอร์ Wi-Fi พกพาตัวนี้นะครับ พกพาง่าย ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ ไปที่สามารถชาร์จได้ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ในพื้นที่ที่เราไม่มีแบตเตอรี่นะครับ สมมุติว่าผมมาอยู่ในป่านะครับ เห็นไหมอยู่ในป่า เนี่ย อยู่ในป่า คุณก็สามารถใช้เราเตอร์ Wi-Fi พกพานี้ได้นะครับ ก็ใส่ซิมนะครับ ใช้งาน เรามา test speed กันในป่าว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะโดยใช้ตัว test speed สัญญาณเป็นไง ก็ดูกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีการปล่อยสัญญาณเพราะเราเตอร์ตัวนี้จะใช้ Wi-Fi 6 นะครับ speed มันจะเร็วด้วย แล้วก็ใช้ได้ 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 6 ชั่วโมงคุณไม่สามารถชาร์จได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ที่ใช้มาเป็น 18650 นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็ใส่ที่ท่านดูว่าอัปโหลด ดาวน์โหลดเท่าไหร่ หรือว่าพกพาง่ายนะครับ ใส่กระเป๋านะครับ ใส่กระเป๋าไปพกพาง่าย ประหยัดแบตมือถือด้วยนะครับ แค่ใช้ Wi-Fi เท่านี้นะครับ นี่ มาดูตัว Hoco นะครับ Wi-Fi Router Wi-Fi 6 Router นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะใช้มาในพื้นที่ทดสอบในพื้นที่ป่าเขานะครับ พื้นที่ป่าเขาที่เป็นพื้นที่ป่าเขานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มันสามารถใช้ได้ 6 เครื่องนะครับ 6 เครื่องเดี๋ยวผมจะใช้ test speed กับตัวมือถือด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันปุ๊บ test สองเครื่องพร้อมกันนะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหม speed เป็นไง นี่เห็นไหมเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันใช้สองเครื่องพร้อมกันได้นะครับ นี่นะครับ ก็วิ่งมาพร้อมกัน มันก็จะแชร์สัญญาณกันนะครับ เห็นไหมอยู่ที่ประมาณ 1432 นะครับ เห็นไหมนี่นี่นี่นะครับ อัปโหลด มันก็แชร์ speed กันระหว่างเครื่องไปมานะครับ เห็นไหมสอบก็สาธิตประมาณนี้นะครับ หรือ 49 แบ่งกันแชร์นะครับ อยู่เท่านี้ speed นะครับ